ในยุคดิจิทัลที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โลกมีการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆ ทำให้เกิดรูปแบบในการทำธุรกิจใหม่ๆ ซึ่งส่งผลต่อมูลค่าของผลิตภัณฑ์และบริการที่มีอยู่ในอุตสาหกรรมเป็นอย่างมาก FUJIFILM Business Innovation ในฐานะผู้นำด้านการให้บริการเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และยอดเยี่ยมเสมอมา พร้อมจะก้าวไปข้างหน้า สร้างโอกาสทางธุรกิจให้โลกยุคใหม่ เพื่อนำธุรกิจของคุณไปสู่การเติบโต ตอบโจทย์ในทุกความต้องการ FUJIFILM Business Innovation คือผู้นำธุรกิจให้คำปรึกษาด้านการเปลี่ยนผ่านองค์กรให้เป็นดิจิทัล ด้วยเทคโนโลยีแห่งอนาคต FUJIFILM Business Innovation มีความเชี่ยวชาญในการให้คำปรึกษาเพื่อช่วยให้ธุรกิจของคุณก้าวข้ามรูปแบบการทำงานแบบเดิมๆ ไปสู่นวัตกรรมอันชาญฉลาดที่เข้ามามีบทบาทสำคัญในการทำงาน ด้วยความร่วมมือระหว่าง FUJIFILM Business Innovation กับพันธมิตรชั้นนำด้านเทคโนโลยี เราพร้อมที่จะสร้างประสบการณ์เปลี่ยนผ่านที่เหนือกว่า ผ่าน solution ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้กระบวนการทำงานแบบอัตโนมัติ เพื่อช่วยให้ธุรกิจสามารถพัฒนาสมรรถนะการทำงานทางด้านธุรกิจได้อย่างดีเยี่ยม ตัวอย่างการนำ RPA มาใช้ในองค์กร ข้อดีของระบบ Intelligent Solution เมื่อเทียบกับการทำงานแบบทั่วไป RPA สามารถช่วยให้ทำงานได้เร็วกว่าปกติถึง 5 เท่า ช่วยลดปัญหาความผิดพลาดด้านข้อมูลและต้นทุนขององค์กร ด้วยประสบการณ์มากกว่า 50 ปี จากผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องพิมพ์ที่ดีที่สุด ก้าวไปสู่ผู้นำการให้บริการการจัดการด้านเอกสารอย่างครบวงจร จวบจนปัจจุบัน เราเป็นผู้เชี่ยวชาญที่สามารถให้คำปรึกษาเพื่อเปลี่ยนผ่านกระบวนการทำงานภายในองค์กรของคุณ ไปสู่ยุคดิจิทัลอย่างสมบูรณ์แบบด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย